ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันอังคารนะครับที่14เดือน9ครับปี64นะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับแอดไม่มีอะไรมากมายครับผมคนละ1ไลค์1ตามของท่านก็คือกำลังใจครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมไม่มีอะไรมากมายช่องทางติดต่อครับผมนี่ครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันตรงนี้ครับมีกลุ่มครับผมแล้วแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับผมข้อสงสัยอะไรก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมมีอะไรก็เม้นมาใต้คลิปเลยก็ได้ครับผมครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยครับผม ครับกับที่ผ่านมาครับผมใครจับคู่ถูกแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมมาดูครับของวันที่14ครับมีเลขอะไรบ้างครับผม ครับอย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านนะครับ คือกำลังใจให้แอดนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชุด2ตัวครับ ถ่ายคลิปจะเม้นให้ท่านอีกตามเคยครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม ลองจับคู่ดูเอานะครับ เข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม กับที่มันผ่านมาครับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลครับอย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อครับผมเมนไลน์ครับสอบถามตรงนี้เลยกันเลยก็ได้ครับผม ครับชุด2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับลองจับคู่ดูเอานะครับผม อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมแอดให้เป็นแนวทาง ไม่มีอะไรมากมายครับผมสถานการณ์โควิดอย่างนี้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ จุด2ตัวนะครับผมไม่มีอะไรมากมายคาดว่าจะมานะครับของวันที่14ครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับชุด3ตัวครับ อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม วันละ1ไลค์1ติดตามก็คือกำลังใจครับแอดไม่มีอะไรมากมายก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันไว้นะครับผมครับไม่มีอะไรมากมายสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองขออภัยครับชุดเด่นยังไม่ได้ใส่ครับผมชุดเด่นตรงนี้นะครับ ชุดรองตรงนี้ครับผมขอไปนะครับผมมาหน้าที่นี้ครับหากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันอังคารที่ 14 เดือน 9 ปี 64 ครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผมช่องทางติดต่อครับผม add ไลน์ก็สอบถามตรงนี้ครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ